ใครกำลังมองหาที่ดื่มชิลๆใจกลางเมืองโคราช บรรยากาศดีโปรแรงต้องมาที่นี่เลยค่ะ กับร้านโนมุบาร์ใครที่มาก่อน3ทุ่มนะคะ เก๊กฮวยมีฟอง1แถม1แต่ถ้าใครมาหลัง3ทุ่มนะคะ โปรโมชั่น2แถม1ไปเลยหรือใครสายดื่มค็อกเทลนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะ2แถม1มา drink กับเพื่อนคือฟินมากถ่ายรูปเก๋ๆและเมนูค็อกเทลที่เอิญสั่งนะคะ คือเมนู Pink Lady บอกเลยนะคะว่าเมนูของเขาเนี่ยดื่มง่ายมากๆ รสชาติอร่อยด้วย ดื่มไวน์ไม่ควรพลาดโปรโมชั่นแก้วละ 139 บาท หรืออยากจะกินเป็นบุฟเฟ่ต์599 บาท ฟรี cheese board ไปเลยโคตรจะคุ้ม
Rainbow Shot 8 แก้ว ราคาแค่ 250 บาทเองแก
ไม่คุ้มถามใจเธอดูนะ แต่สาย drink อย่างเอิญไม่พลาดแน่นอนค่ะกับ Rainbow Shot 8 แก้ว หรือใครอยากจะมานั่งฟังเพลงชิลๆทานอาหารอร่อยๆนะคะ พิเศษช่วงนี้ บวกเงินเพิ่มอีก 199 บาท สามารถเลือกของทานเล่นได้ 3 อย่าง และนี่คือ signature ที่เอิญสั่งมาค่ะ มาม่าหม้อไฟทะเลเดือดสายเนื้อคือฟินไส้อ่อนย่างน้ำจิ้มวาซาบิ จะเป็นเมนูแหนมซี่โครงทอด 3 ชั้นทอดน้ำปลาก็อร่อยฟินได้เหมือนกันค่ะ เป็นกับแกล้มชั้นดีเลย สายซาชิมิเขามีแซลมอนซาชิมิ แซลมอนดองกุ้งดองกุ้งแช่น้ำปลาด้วย ใครที่อยู่โคราชกำลังหาที่ดื่มนั่งชิลๆต้องมาที่นี่เลยค่ะกับร้านโนมุบาร์อยู่กลางเมืองเดินทางง่ายเปิดทุกวันตั้งแต่6โมงเย็นถึงเที่ยงคืน แล้วมาเจอกันที่โนมุบาร์นะคะ